สำหรับเจ้าตัวนี้เป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่นะครับเขามาพร้อมผ้าริ้วนะครับเพราะฉะนั้นการติดตั้งเนี่ยจะติดตั้งในพื้นที่ถาวรหรือว่าจะเคลื่อนย้ายก็ได้สำหรับอุโมงค์รุ่นนี้ครับเป็นรุ่นขนาดเล็กเหมาะกับการใช้งานตามพื้นที่ต่างๆนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่โรงงานผลิตอุโมงค์ฆ่าเชื้อนะครับซึ่งเป็นสินค้าที่จำเป็นมากสำหรับสถานการณ์ไวรัสระบาดในช่วงนี้นะครับตัวสินค้านี้นอกจากจะให้สุขอนามัยแล้วก็ความเชื่อมั่น วันนี้เราจะพาไปดูว่าสินค้าเนี่ยมันสามารถช่วยเหลือและเพิ่มความมั่นใจได้อย่างไรเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับสำหรับตัวที่อยากแนะนำเป็นตัวแรกครับก็เป็นเจ้าตัวนี้ครับ ที อี เอช เอช พี ศูนย์ หนึ่ง Easy Cleaning Block สำหรับเจ้าตัวนี้เป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่นะครับเขามาพร้อมผ้าริ้วนะครับเพราะฉะนั้นการติดตั้งเนี่ยจะติดตั้งในพื้นที่ถาวรหรือว่าจะเคลื่อนย้ายก็ได้ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของแรงลมเพราะว่าเรามีผ้าริ้วที่คอยกันละอองไม่ให้ฟุ้งกระจายนะครับคือตัวละอองก็จะพ่นแล้วก็มีอยู่แต่ในตัวอุโมงค์ตัวนี้ตู้อุโมงค์ตู้นี้สามารถพ่นหมอกน้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันการระบาดของเชื้อไวรัสต่างๆได้นะครับโดยจุดเด่นของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ระบบเซ็นเซอร์จะใช้ระบบ Photoelectric Sensor จะคอยตรวจจับความเคลื่อนไหวหรือตรวจจับบุคคลที่เดินผ่านเข้าเครื่องเมื่อเซ็นเซอร์ตรวจจับได้ว่ามีบุคคลเดินผ่านเข้ามาภายในตู้พ่นตู้พ่นจะทำการพ่นละอองสเปรย์น้ำยาฆ่าเชื้อที่เราบรรจุทันทีโดยระยะเวลาที่พ่นน้ำยาเนี่ยจะออกมาอยู่ที่ประมาณ สามถึงสิบ วินาทีโดยเราสามารถเซตระยะเวลาในการพ่นเป็นจำนวนวินาทีได้นะครับ และไม่ต้องคอยกดปุ่มแต่อย่างใดเมื่อตัวเราเดินผ่านเข้าไปในอุโมงค์หรือตู้พ่นหมอกจะมีเซ็นเซอร์อยู่ระหว่างตู้คอยตรวจจับการเดินผ่านเข้าไป เมื่อมีคนเดินผ่านเข้าไปแล้วตัวเครื่องทำการฉีดน้ำยาออกมาโดยจะมีลักษณะพ่นเป็นละอองไอน้ำของน้ำยาที่ใส่ไว้ออกมานะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวแผงควบคุมการทำงานของเจ้าเจ้าตัวนี้กันนะครับว่ามันใช้งานยังไงเริ่มแรกนะครับให้เราเสียบปลั๊ก ให้แน่นนะครับหลังจากนั้นมาที่ตัว คัทเอาท์หรือเบรกเกอร์นะครับให้เลือกเป็น on พอมีไฟสีแดงขึ้นอย่างนี้ก็คือเครื่องพร้อมใช้งานได้แล้วแล้วก็มาในส่วนของตัวตัว setup เวลาในการพ่นของเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับถ้าต้องการกี่วิให้เราเลือกกดเข้าไปครับกดค้างเข้าไปแล้วก็นับนับเวลาเป็นวิครับหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าแล้วกดปล่อยครับอย่างอย่างเมื่อกี้คือผมเซตไว้ห้าวินาทีนะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นสายในการดูดน้ำยาจากตัวน้ำยาที่เราผสมนะครับ อ่าเราไปดูกันว่าเจ้าตัวเครื่องจะเซต ไว้ตามเวลาที่เรากำหนดไว้หรือเปล่า อ่า หนึ่ง สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นอุโมงค์พ่นเชื้อขนาดเล็กเป็นรุ่น ที อี เอส เอส พี ศูนย์สอง Easy Cleaning Box เป็นอุโมงค์ขนาดเล็กเหมาะสำหรับการใช้งานภายในอาคารหรือมีที่บังลมเพราะถ้าหากวางไว้ในพื้นที่ที่มีลมแรงอาจทำให้น้ำยาฟุ้งกระจายไปยังจุดอื่นๆได้สำหรับอุโมงค์รุ่นนี้ครับเป็นรุ่นขนาดเล็กเหมาะกับการใช้งานตามพื้นที่ต่างๆนะครับทุกพื้นที่เลยเพราะว่าสามารถเคลื่อนย้ายได้โดยง่ายใช้รถกระบะขนก็ได้ข้อแตกต่างจากรุ่นแรกคือรุ่นนี้ใช้ไมโครเวฟเซนเซอร์นะครับเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวแบบเดียวกันกับประตูเลื่อนอัตโนมัติของเซเว่นเลยโดยเป็นการปรับเปลี่ยนจากทำให้ประตูเปิดอัตโนมัติมาเป็นคำสั่งในการพ่นหมอกฆ่าเชื้อไวรัสต่างๆสำหรับในส่วนของกล่องควบคุมยังสามารถปรับระยะเวลาในการพ่นต่อครั้งได้เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับขั้นตอนการทำงานของเจ้าตัวนี้นะครับแบ่งเป็นข้อๆดังต่อไปนี้นะครับขั้นตอนแรกเมื่อมีคนเดินเข้ามาในระยะที่ตั้งไว้เซ็นเซอร์จะตรวจจับนะครับหลังเซ็นเซอร์ตรวจจับจะสั่งให้เครื่องพ่นหมอกทำงานแล้วตัวเครื่องจะทำงานไปเรื่อยๆจนครบตามเวลาที่เราทำการตั้งค่าเอาไว้หลังจากนั้นให้เดินออกอีกด้านของตัวอุโมงค์นะครับสำหรับแผงควบคุมของเจ้าตัว ที อี เอส เอส พี ศูนย์สอง นะครับมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูเสียบปลั๊กก่อนเลยเสียบให้แน่นนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สองมาที่ตัว คัทเอาท์นะครับ จาก off เปลี่ยนเป็น on นะครับด้านบน นี่ครับพอขึ้นไฟสีแดงติดก็คือตัวตู้ใช้งานได้แล้ว แล้วก็ตัวต่อไปจะเป็น ตัวปรับระยะเวลาในการตั้งค่าในการพ่นแต่ละครั้งนะครับ ให้เรากดค้างเข้าไปหนึ่งทีครับ กดค้างไว้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับเวลาในใจครับแล้วก็ดึงมือออกครับนั่นคือการเซตเวลาให้ตัวเครื่องพ่นตามระยะเวลาที่เราเซตไว้ครับอย่างเมื่อกี้ผมกดค้างไว้ห้าวิก็แล้วปล่อยออกก็จะได้ห้าวิเดี๋ยวผมจะลองเดินเข้าไปดูนะครับว่าผมเซตเวลาไว้ห้าวิตามที่ผมเซตไว้เมื่อกี้หรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพอดีเลยครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแนะนำสินค้าทั้งสองรุ่นนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ